มาพันแหม่มกินกันเอาแล้วพี่หน่อยพี่หน่อยจะจับป้าให้แล้วป้าไม่เอาเดี๋ยวหยุดวิ่งเก็บตั้งป้ามันนี่ไม่ค่อยหยุดเนี่ยทีนี้จะกระจับมานี่อ้าวมีบันไอ้ต้นวินตายแล้วแล้วแล้วหยุดวิ่งแท้จะไม่หยุดจนกว่าจะได้กระตัง <tries> <tries> ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับผมครับที่จวนตายแล้วพ่อจ๋าพ่อจะทำอะไรเนี่ยจ้าพ่ออ๋อไม่เห็นเราเพียงพ่อก็กลังจะฆ่าม้าพี่ลูกมาฆ่าพ่อไว้ทำไมเนี่ยพ่อจะฆ่าม้าพ่อลืมไปแล้วเหรอจ๊ะว่าวันนี้เป็นวันอะไรไอ้จวนวันนี้วันอะไรวะแล้วเมื่อวานวันอะไรอ่ะ กูถามวันนี้วันคารุ้งวันทอะไรวันถูกไม่ใช่วันอย่างนั้นแต่พ่อพ่อเลือไปแล้วเหรอจ้าพ่อวันนี้จะเป็นวันพระทุกวันพระพ่อไม่ฆ่าสัตว์ไม่ใช่เหรอจ้ะเออจวนกูลืมไปเลยว่ากูไม่ฆ่าสัตว์ทุกวันพระข้าวันไหนเราฆ่าวันเนร์ไงมีที่ไหนวันเนรพ่อจ๋ามาตจอนี้สวยจังเลยนี่พ่ออย่าบอกนะว่าพ่อกับพี่จวนจับได้เองกับมือนียเหรอ วันจะคุยกับพ่อกับพี่จับได้สองคนจะที่นั่งดูก็อยู่ในเบรนช่วยกูจับเลยเขาเพดูแล้วไม่เสียเฉวนแสดงว่ามาตัวนี้ต้องเป็นสิทของพ่อถ้าอย่างนั้นเพียใจขอนะจ๊ะพ่อจะขอมั้ยจ้าจะไปทำอะไรลูกก็อยากได้มาตัวนี้มันเป็นเพื่อนเล่นไงพ่ออีเพียงทําไมมึงอาจจะเล่นกับม้าก็เวลาพ่อกับพี่มอยู่บ้านม้าทองตัวนี้จะได้เป็นเพื่อนเล่นกับเพียงใจจ้ะ แต่กูกลัวม้าจะเล่นมึงวะไอ้ออจนมึงพูดอะไรกับมึงเนี่ยเพราะม้าเป็นม้าป่าเล้วมันจับเปเต้๊กมันมันไม่คุนค้นคนเดี๋ยวมันจะทำร้ายน้องเอามันเป็นห่วงนะเจแต่พีงใจว่าม้าทองตัวนี้เนี่ยไม่เหมือนกับม้าตัวอื่นๆม้าทองตัวนี้รู้ภาษาคนนะพี่ยังงไพี่ม้าทองจา๋าพี่ม้าทองไม่ทำร้ายคนใช่ไหมจ๊ะ ม้า <cents> ม <input> ันทำร้ายคนละมาทำร้ายอะไรมึงยังจะเล่นกับมันอีกอะไรอะไรตัวพี่จวนนี่พ่อก็ข้าถามม้าว่าม้าไม่ทำร้ายคนละม้าทำร้ายอะไรม้าบอกพี่ลาโมกมึงก็พูดไปมันเป็นภาษาของม้ามาม้ามาร้องร้องย่างนี้แหละแต่ว่าม้ามันจะร้องสองอย่างมันจะร้องอย่างที่เนี่ยมันร้องเคยเห็นม้าไหนร้องไหม มาเหนื่อยร้องยังไงจะร้องนี่เฮ้ยพ่อแ <c oughs> อ้ <c oughs> หน้านตาของมันน่าจะรู้จริงเฮ้ยยังไงวะจะร้อง